สวัสดีค่ะ นี่คือ Icecream lady วันนี้เราอยู่กันที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนั่นเองวันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge ในการหาตัวโมเดลนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนั่นเอง อันนี้โมเดลตัวที่1
อ่าใช่คือตัวนี้
Tachibana มาจากเรื่อง Angel Beats
Number one spot, now you find your own replacement. I swear now.
หุยมาตัวแรกก็ยากเลยเหรอวะ นี่มันการ์ตูนตั้งแต่กี่ปีแล้วนะเล
เกิดปี 1999 ก็จะเคยอยู่ทุกคนเรื่องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างเพื่อนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความรักด้วย
ยากอีกแล้วเนี่ย ยากตั้งแต่ตัวแรกเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไอศครีมฟรุตตี้ challenge ในวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันโดยสวมแมสโอเค ไป โอ้โห จะเจอไหมเนี่ย Tachibana จาก Angel Beats ไปค่ะ ซื้อไว้เต็มบ้านยังไม่ได้ต่อสักตัวเลยจ้ะ อันนี้ความฝันในวัยเด็กแต่ไม่เคยได้เล่นหรอก เพราะว่าพ่อไม่ซื้อให้ อันนี้ความฝันในวัยเด็กแต่ไม่เคยได้เล่นหรอก เพราะว่าพ่อไม่ซื้อให้ ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยก็คือทะเลถลายอยู่
เออ
แล้วก็โมเดลเราจะไม่สำเร็จก็วันนี้แหละ บริหารเข่านะจ๊ะ บันไดไม่เลื่อนแต่เราเลื่อน คิริโตะคุงใช่ไหม
ถูกต้อง Sword Art Online กิริโตะจากภาค Fatal Bullet
ถ้าทำเป็นเสียงของอาซึนะจะเป็นคิริโตะคุงคิริโตะคุง โอ้ยเสืออ้วนแล้วไม่มีเณรน้อยมาเศร้าหลินด้วยตอนนี้ยังไม่เจอเลยอะ Tachibana เดี๋ยวเราจะมาหาตัวที่2ก็คือ Crocodile จากเรื่อง
จากเรื่องอะไร
อะไรจ๊ะ
วันพีซ
こんなかのような。
ตกลงมีไหม
คนนี้หรือเปล่าอ่ะเลคนนี้ป่ะที่มีรอยเย็บหน้า
เจอเหรอ
ใช่ใช่ตัวที่สูบบุหรี่อีโฟกัสผิด ใช่ใช่ใช่ตัวนี้แหละ Crocodile
ตกลงเจอแค่นี้
ตัวนี้เจอตัวที่หนึ่ง
คอมพิวต์ป่ะ
คอมพิวหนึ่ง ตัวนี้ตัวต่อไป
โอเค
Homura นะคะจากเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะ
埒が明かないわよ。
ไป
ไปจ้ะ อะไรกันครับเนี่ยทำไมเราหาโมเดลยังไม่เจอ
น่าต้อง
ฉันเจอ Homura อีกตัวหนึ่งด้วย
ลงล่างลงล่าง เจอแล้วเจอ
คืออะไร ไหนอะ
เจอเจอ
ไหนอะ
เจอแล้ววันนี้
เท่าไหร่อะ
ไม่รู้ ฉันทำสำเร็จไป3ตัว
สองจ้ะ
สองตัว
เออมั่ว
คือเจอตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
เออเออ
ต่อไปตัวนี้เรายังไม่เจอตัวนี้การ์ตูนเก่าเกินไปยังไม่เจอ
อืม อืม
ตัวสุดท้าย Yui ไป
ไป
ดูตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเดิม
แล้วเหรอ ไหน
นะ สำเร็จไปแค่3ค่ะทุกคน
เออ
มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นการ์ตูนเก่าแล้วเลยหายังไม่เจอค่ะ มานี่ใจจ้องนิ่งดุจดังหินผานะคะไม่งั้นมือจะลั่นซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเรายังไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยอ่ะเราจะต้องแบบ
จะเอาอะไร
มาริโอซะหน่อยไหม
มาริโอเหรอ
นี่มันคือเวของเราเลย <laughs> มาริโอคิเมโซโนอะไรไม่รู
เออ ไหนอะ เจอป่ะล่ะ
้
เจอป่ะล่ะเมื่อกี้เจออยู่ไม่ใช่เหรอ
เยอะแยะโถ
เหรอ
จะบอกว่านี่คือสวรรค์ของนักสะสมคือมันเยอะมากเว้ยทุกคนแต่เราหาตัวจาก
แล้วดูถูกอะ
Angel Beats ไม่เจอเราหา Tachibana ไม่เจอตัวเดียวอะตัวเดียวอะเอาไงดีไปดูมาริโอเดี๋ยว
ไป
เรียกว่านอกใจเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านนั่นเอง มีสองหน้าหน้าหวานหวานกับหน้ายิ้มแต่อันนี้จะ limited กว่าก็เลยเลือกตัวนี้เลย
แล้วไหน อ๋อ อ่า
สรุปเลย
รูปน้องชายได้นะ
เอาตัวนี้
แต่
สลามมิรุมุ
เหลือของฉันคนเดียว
เอาอะไรอ่ะ
จะมาริโอ
รู้สึกข้างล่างจะมี
คิดว่าวันนี้จะเสียเท่าไหร่
300
อุ้ยน้อยอ่ะ
500
ให้งบน้อยมากแม่1,000ไม่เกิน ต้องขึ้นชั้น4เพราะว่าเราเคยซื้อร้านที่ชั้น4ต้องเลยไม่ต้องมาดูร้านเดิมใช่ใช่เราเคยซื้อร้านนี้ไป เล็กเลยอ่ะ น่าจะมีหลายตัว อุ้ยเขาไว้เล่นนี่
มาฮอตเหรอ
หมากรุกแบบฮอต พี่จะเอาตัวไหนอ่ะ มีหมวกขาว
น่ารักไหมเอาคู่แล้วป่ะ
เอาคู่
ฮะ
เอาคู่
เฮ้ย
Okay.
เรามาริโอหมวกขาวไปแล้วเราก็ต้องเอาโทส
เฮ้ยเห็นมาแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
<laughs> ใช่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 ก่อนนะ
เฮ้ย เอาโทษไม่ใช่เหรอ
ฉันจะเอาโทสไอ้นั่นเลือกไว้แล้วใช่ไหมมาริโอน่ะ
ใช่
จะบอกว่าคนอื่นอาจจะเลือก คนอื่นอาจจะเลือกแบบคิเมซุโนะไยบะ
เออแล้วเราอ่ะ
อาจจะเลือกแบบ Sword Art Online นะคะแต่เรานี่จะมาริโอมินเนี่ยนอะไรประมาณนั้นไปเลยจ้ะ
แล้วเราอ่ะ เออ
อันนี้เป็น โมเดลที่เรา <laughs> มีมาริโอแล้วก็ต้องมีตัวนี้คือตัวที่โปรดปรานที่สุดในการ์ตูนนะคะ
โอ้นั่นเอง
โอ้ จะเป็นเจ้าเห็ดนะคะแล้วก็จะปล่อยพลังเห็ด เดี๋ยวจะมาเล่นเกมโชว์ และภารกิจของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ยังเหลือของ Tachibana ที่ยังไม่สามารถหาได้แล้วก็ไม่สำเร็จนะคะ แต่ใดๆก็ตามเราก็ยังได้โมเดล อะไรที่เราไม่ได้ต้องการมาที่นี่คือจะต้องมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอย่างแน่นอนจ้ะนี่ก็คือมาริโอและโทสที่เป็นแบบโมเดลที่เราแบบรักมากจะต้องเอากลับบ้านไปให้ได้นะจ๊ะและสำหรับวันนี้นะคะ Icecream Lady จะต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมาดูกันว่าพวกเราจะทำอะไรกันบ้างสำหรับวันนี้บ๊ายบาย